มา กลับมาบิ้กการ์ดนะครับเพราะตอนนี้ แคมปัสจะยังไม่มีล็อตใหม่จาก 19ก็เลยต้องเบรกแคมปัสไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้อาจจะมีเวลาไป survey อาจจะเจอล็อตใหม่ๆ หรือเปล่าไม่รู้นะ หลังวันที่ 19แล้วค่อย 1907 ยังไม่เจอนะฮะก็ยังไม่การ์ดทองยังไม่ออก เอามา โอเดนย่าเลยก่อนแล้วกัน โอ้ย โอเดนย่าก็ การ์ดออกยาก แต่ขนมอร่อยครับ ซื้อว่าเอาขนมมากินนี่แหละ โอ้โหนี่กินจนเกลี้ยงแล้วเนี่ย แต่มันห่อมันได้แค่10 กรัมนะครับมันกิน เปิดทีผมกินประมาณ 3-4 ห่อ 3 ห่ออย่างต่ำ ห่อมันเล็กได้น้อย แต่รสอร่อย สไปซี่ห่อแค่นี้ มีอยู่ประมาณ10ไม่ถึง15 เม็ดครับ ข้างใน ประมาณนั้น โอ้เขาชั่งน้ำหนักนะครับ โอ้โห ไปตัดเล็บซะด้วย แกะยากเลย สามอันนี้ซื้อมา6นะครับนี่ซื้อจาก สาขาตลาดแถวบ้าน กินข้าวเช้าแล้วก็ แวะจริงๆมันมีอยู่2สาขาแต่ผมไม่ได้เข้าไปอีกสาขาเลย ยังไม่ได้แบบ นี้ขนาดนั้นตอนนี้แคมปัสก็ ยังไม่ลงตามเซเว่นนะฮะยังไม่เห็นยังเป็นนี่แบทแมนอยู่เลย เผลอๆพอลงล็อตที่ลงเซเว่นอาจจะเป็นทองเลยก็ได้นะไม่แน่ คอยดูดีๆแล้วกัน เพราะว่าเขาล่าไปแล้วไงมันจะไม่เอาล็อตเก่าลงแล้วมันจะเป็นล็อตใหม่ เดี๋ยววันนี้ผ่านแมคโครไม่แน่ใจไม่แน่ว่าอาจจะเข้าไปหรือเปล่าต้องดูสถานการณ์หรือเปล่า แต่แมคโครไม่รู้นะ ก็อยากลองนะร้านใหม่ๆ เผื่อแมคโครจะมี เด็ด แมคโครใหญ่ มันอยู่ใกล้บ้านนะแต่พอดีวันนี้จะ วิ่งไกลหน่อย ไปแถวลาดกระบังอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะมีของดีมาฝากแถวลาดกระบังก็ได้ แถวลาดกระบังก็เป็นบิ๊กการ์ดไอ้พวกการ์ดพวกมดแดงอะไร มีอยู่เลย วันนั้นได้มา ได้ TR ด้วย คนไม่ค่อยสนใจก็ดี ไปเก็บตก แต่ร้านนี้มันไม่มี มันก็ไม่ขายเลยนะ ไม่มี ไม่มีก็คือไม่มี การ์ดมันก็ราคาสูง แต่ว่า จริงๆก็ไม่รู้นะ จะบ่นเลยทำไม ไม่มีประโยชน์ เราก็ลุ้น SR ไป ไอ้ T T UR UR หรือ TR วะ TR นี่มันธรรมดา ต้องเป็น UR Ultra Ultra Rare ไปเลย SR ได้มาสองใบ เอ้ย ได้ใบเดียว TR ได้มาสองใบ RR กับ R ก็ได้ไม่เยอะ R น่าจะได้เยอะหน่อย ถึงห้าใบเปล่าวะ น่าจะได้นะ R มีแต่ว่า NS เนี่ยบานสุดนะ แกะและ ใบเล็กนี่แหละ อ้าว ได้ นี่เลย God Warrior อันเนี้ยมันเนี่ย อันนี้เป็น Galaxy น่าจะ มันจะมี RR กับ R หรือเปล่า อ่ะ เอาใบเล็กก่อนแล้วกัน ใบเล็กที่ส่วนใหญ่จะได้ ซากุระไอ เอ้า โห ได้สองใบเลย ดีครับ ได้ อันเนี้ย ในเนี้ยลายคนละลายนะครับ สังเกตได้เลย อันนี้เป็นลายมันจะมีดาวดวงใหญ่ๆ ให้ดู นี่ ไอ้โค้งๆ เนี้ยมันเหมือนพระจันทร์เนี่ย แต่จริงๆมันเป็นดาวกลมๆ อันนี้จะเป็นลายเม็ดๆ อย่างเดียว น่าจะเป็น RR เดี๋ยวได้ เอ้ย 12 โกเซนนี่ผมมีสามใบแล้ว <laughs> อย่างเยอะ ชุนอิคิ ไอ้ชุนอันนี้ก็หายากอยู่นะ ไม่เคยได้ 32 เนี่ย ครบหรือยังก็เถอะ การ์ดเล็ก การ์ดเล็กยังไม่ครบเลย น่าจะหมดแล้วมั้ง เพราะมันออกไปสองแล้วนี่ นี่ซื้อมาหกนะ ก็คือเหมาเชลฟ์มาเลย ได้ใบเล็กสองใบ มาดูใบใหญ่บ้าง ใบใหญ่ขอสักสองใบบ้างไหม SSR ไหม SSR ไหม โอ้โห จืดเชียว ว้าย N N ฮิโยงะ N โพไซดอน N N คู่ โอ้โห ชิริว กับบลอนเซน อ๋อได้แล้ว ได้วิบวับ เฮ้ย อ๋อ มันไม่มีป้ายชื่อ มันเป็นใบ อันนี้เป็น SR นะ เป็นทองนะครับ เราดูตรงนี้นะครับ ดูตัวอักษรตรงนี้จะเป็นทองหมด ทองแล้วก็เป็นลาย ดาวเลยแหละ ลายดาว อันนี้คือ SR ครับ ใบที่สองของผม <laughs> แม่แต่ก็ยังดีนะ ได้ SR SR บรอนเซนที่เป็นประกายทองคำซะด้วย แต่ผม ก็สวยอยู่นะ เพราะมันทองไง แต่ว่าถ้าเป็น TR ยังชอบ TR มากกว่า TR ลายปริซึมมันดูแปลกตาดี เอาไว้ได้ SR ก็ถือว่าคุ้มหรือเปล่า ขายอยู่300 300เอาเป็นใบแจ่มๆโกเซนมาใบสุดท้าย ธรรมดาหมด อะไรถือว่าได้ SR มาก็โอเคนะฮะ ดีอยู่แล้วล่ะ เผื่อใครเผื่อถ้าเกิดมันเป็นใบที่มันหายากแล้วมีคนมาตามหาเงี้ยอาจจะได้ราคาดี โอ้โหเก็บครบยากยากยากเลย บอกเลย ว่าทุนต้องมหาศาลมาก ต้องซื้อกันเป็นลัง ยกลัง ต้องสักเป็นสิบสิบลังอ่ะ อาจจะ30ลัง ถึงจะโอ้โห ถ้า30ลังไม่เป็น NS ไปนี่ก็ช็อกเหมือนกันนะ เป็น NS ไปสักครึ่งหนึ่งนี่ก็แย่แล้ว SR เผลอๆจะออกแค่ใบสองใบ มันโอกาสครบยากไปซื้อเอาดีกว่าใบละ200-300ไม่แพง จริงมันน่าจะคิดจากอัตราส่วนการออกนะ ราคาเนี่ยไม่ค่อยอิงอ่ะ มันเป็นตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ขายเท่าไหร่ก็ได้ ก็อย่างนั้นนะครับ โอเค เราก็ได้ SR มาอีกหนึ่งใบ